ข้าพระพุทธเจ้าขอถวาย ความนอบน้อมนมัสการแด่พระรัตนตรัย ด้วยเสียงเกล้า และขอเจริญพรญาติโยมสาธุชนคนดี มีน้ำใจ ใฝ่ในธรรมทุกคนทุกท่าน ที่กำลังติดตามรับชมรับฟัง รายการพิทักษ์ รักษาพระพุทธศาสนาอยู่ในขณะนี้ ต่อจากนี้ไปอาตมาก็จะได้หยิบยก น้อมนำเอาพระธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่พระองค์ได้ทรงแสดงเอาไว้ในเรื่องของปรมัตถธรรม คือธรรมอันประเสริฐที่มีอยู่จริงๆ อาตมาก็จะได้ หยิบยกเอาเรื่องของอกุศลเจตสิกมากล่าวต่อจากครั้งที่แล้ว อกุศลเจตสิกนั้นมีถึง14ดวงด้วยกันนะเป็น เจตสิกฝ่ายบาปฝ่ายอกุศลนะเมื่อประกอบกับจิต ของบุคคลใดหรือสัตว์ใดแล้วก็จะทำให้ จิตใจของ บุคคลและสัตว์เหล่านั้นเป็นบาปเป็นอกุศลไปด้วย ฉะนั้นเมื่อจิตเป็นบาปเป็นอกุศลแล้วก็จะมีการแสดงพฤติกรรมออกมานะทางกายทางวาจาหรือทางใจ นะเป็นไปในทางบาปทางอกุศล นะมีการฆ่าสัตว์ลักทรัพย์ประพฤติผิดในกามนะหรือ ดื่มสุราเมรัยนะพูดปดโกหกหลอกลวงเหล่านี้เป็นต้น นะการกระทำหรือการพูดนะที่เป็นทุจริตเหล่านี้ก็เกิดขึ้นมาจาก อำนาจของจิตที่เป็นบาปเป็นอกุศล และจิตที่เป็นบาปเป็นอกุศลนั้นก็เพราะอาศัยอำนาจของเจตสิกนะที่เป็นฝ่ายของอกุศลที่เรียกว่าอกุศลเจตสิก14ดวงนะ เข้าประกอบปรุงแต่งจิต ฉะนั้นเมื่อครั้งที่แล้วอาตมาก็ได้พูดถึง อกุศลเจตสิกในกลุ่มของโมจตุกะเจตสิกนะซึ่งมี4ดวงด้วยกัน ก็มีโมหะเจตสิก อหิริกะเจตสิก อโนตปะเจตสิกและอุทธัจจะเจตสิก นะ วันนี้ก็จะมาพูดถึง อุทธัจจะเจตสิกต่อจากครั้งที่แล้วเมื่อครั้งที่แล้วอาตมาก็ได้พูดถึง เรื่องของการประหารอุทธัจจะเจตสิก โดยตทังคประหารนะซึ่งมีการประหาร6ประการด้วยกัน เมื่อครั้งที่แล้วนั้นก็ได้พูดถึงการประหารอุทธัจจะประการที่1นะที่มีชื่อว่า พหุสุตตานะคือเป็นผู้ได้ยินได้ฟังมามากนะคือเป็น คนที่ มีการศึกษามากนะเมื่อมีการศึกษา แล้วก็จะมีความรู้มีความเข้าใจในสิ่งต่างๆอย่างกว้างขวางแล้วก็ถูกต้อง ดีแล้วนะ แล้วก็สามารถที่จะประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้องด้วย นะดังนี้เป็นต้น ฉะนั้นก็วันนี้ก็จะได้พูดนะ การประหารประเภทที่2ก็คือปาริปุจฉกตา เป็นผู้มันสอบสวนทวนถามท่านผู้รู้อยู่เสมอ คือหมายความว่า เมื่อบุคคลมันเข้าไปสอบถามท่านผู้รู้ในสิ่งที่ตนเองไม่รู้ หรือไม่มั่นใจ ย่อมได้รับความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง โดยเหตุโดยผลของสิ่งนั้นๆสามารถนำไปประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและเกิดความภาคภูมิใจ มีความสงบเยือกเย็นใจคลายจากความฟุ้งซ่านได้ 3. วินเยปกะตัญญุตา เป็นผู้รอบรู้ชำนาญและเคร่งครัดในระเบียบวินัย คือหมายความว่า เมื่อบุคคลเป็นผู้ได้ศึกษาในระเบียบวินัยต่างๆทั้งระเบียบวินัยของตนเองและสังคมและตลอดจน ประเทศชาติอย่างดีแล้ว ย่อมสามารถประพฤติปฏิบัติได้อย่างถูกต้องและมีความมั่นใจในตนเอง ไม่ต้องกลัวว่าจะทำผิดวินัย ไม่ต้องกลัวว่าจะถูก โทษทัณฑ์ต่างๆหรือเกิดปัญหายุ่งยากตามมา ในภายหลัง และเมื่อประพฤติตนเป็นคนมีระเบียบวินัยอย่างถูกต้องสม่ำเสมอแล้ว ย่อมทำให้เกิดความภาคภูมิใจในชีวิตเกิดความสุขใจคลายจากความฟุ้งซ่านสามารถแสวงหาความรู้ด้วยความเชื่อมั่นมากยิ่งขึ้น เป็นการตัดต้นตอของความฟุ้งซ่านให้หมดไป 4. พุทธเสริตา ได้ฟังธรรมของพระพุทธเจ้าอยู่เสมอเสมอ หมายความว่า เมื่อบุคคลได้ฟังพระสัทธรรมจากพระพุทธเจ้า ในขณะที่พระองค์ยังทรงพระชนอยู่ก็ดี จากพระสาวกของพระพุทธเจ้าก็ดี หรือจากเหล่าพุทธบริษัท ในภายหลังที่พระพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว โดยความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้องตามหลักพุทธพจน์และอรรถกถาแล้ว ย่อมเกิดความรู้ความเข้าใจที่ถูกต้อง สามารถประพฤติปฏิบัติได้ถูกต้อง ทำให้เกิดความภาคภูมิใจเกิดความสุขใจ คลายจากความฟุ้งซ่าน 5. กัลยาณมิตตตาเป็นผู้ชอบคบหาสมาคมกับมิตรที่ดีงาม ไม่คบหาสมาคมกับมิตรชั่ว คือหมายความว่า เมื่อบุคคลไม่คบหาสมาคมกับมิตรชั่ว เลือกคบแต่กัลยาณมิตรเท่านั้น ย่อมทำให้ได้พูดได้ทำได้คิดแต่ในทางที่ถูกต้อง ได้เรียนรู้ข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องว่าอะไรถูกอะไรผิด อะไรควรทำอะไรไม่ควรทำเป็นต้น ย่อมไม่มีปัญหาเกิดขึ้นตามมาภายหลัง ทำให้เกิดความภาคภูมิใจปลอดโปร่งโล่งใจ มีความมั่นใจในหนทางของชีวิตของตนเอง สามารถคลายจากความฟุ้งซ่าน ได้ 6. สัปปายกถา ได้ฟังถ้อยคำอันเป็นสัปปายะ หมายความว่า เมื่อบุคคลได้ฟังเรียนรู้ข้อมูลที่ถูกต้อง ทำให้เกิดองค์ความรู้ตามความเป็นจริงเกิดความปลอดโปร่งโล่งใจ มีความสงบใจคลายจากความฟุ้งซ่านและมีความเชื่อมั่นสามารถมุ่งมั่นยึดถือปฏิบัติได้อย่างเต็มที่ เมื่อบุคคลประหารวิจิกิจฉาและอุทธัจจะได้แล้ว ก็เป็นอันประหารโมหะมูลจิตไปด้วย เนื่องจากโมหะมูลจิตทั้งสองดวงนั้น ดวงที่หนึ่งมีวิจิกิจฉาคือความลังเลสงสัยในธรรม8ประการ มีความสงสัยในพระพุทธเจ้าเป็นต้น เป็นกำลังหลัก มีโมหะเป็นกำลังสนับสนุน ดวงที่สองมีอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่าน ไปในอารมณ์ต่างๆจับอารมณ์ไม่มั่นคง เป็นกำลังหลัก มีโมหะเป็นกำลังสนับสนุน เมื่อประหารอุทธัจจะ และวิจิกิจฉา ได้โดยเด็ดขาดแล้วย่อมเป็นอันตัดต้นตอของโมหะมูลจิตนั้นไปพร้อมกันด้วย ท่านสาธุชนทั้งหลาย องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้แสดง เรื่องเกี่ยวกับอุทธัจจะ ในปฐมอุทธัจจสูตร ว่าด้วยธรรมที่ควรละและควรเจริญ พระองค์ได้ทรงตรัสว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้สามประการเป็นไฉน คือความเป็นผู้ว่ายากหนึ่ง ความเป็นผู้มีมิตรชั่วหนึ่ง ความฟุ้งซ่านแห่งจิตหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสามประการ อันภิกษุพึงให้เจริญเพื่อละธรรมสามประการเหล่านี้สามประการเป็นไฉน คือความเป็นผู้ว่าง่าย อันภิกษุพึงทำให้เจริญเพื่อละความเป็นผู้ทะยานอยากหนึ่ง ความเป็นผู้มีมิตรดีอันภิกษุพึงให้เจริญเพื่อละความเป็นผู้มีมิตรชั่วหนึ่ง อานาปานสติอันภิกษุพึงทำให้เจริญเพื่อละความฟุ้งซ่านแห่งจิตหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสามประการนี้อันภิกษุพึงให้เจริญเพื่อละธรรมสามประการดังนี้แล ในทุติยอุทธัจจสูตร ว่าด้วยธรรมที่ควรละและควรเจริญ องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงตรัสกับพระภิกษุทั้งหลายว่า ดูก่อนภิกษุทั้งหลาย ธรรมสามประการนี้สามประการเป็นไฉน คืออุทธัจจะหนึ่ง อสังวรหนึ่ง ความประมาทหนึ่ง ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสามประการนี้แล ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสามประการ อันภิกษุพึงทำให้เจริญเพื่อละธรรมสามประการเหล่านี้ สามประการนั้นเป็นไฉน คือสมถะอันภิกษุพึงทำให้เจริญเพื่อละอุทธัจจะ สังวรอันภิกษุพึงทำให้เจริญเพื่อละอสังวร ความไม่ประมาทอันภิกษุพึงทำให้เจริญเพื่อละความประมาท ดูก่อนภิกษุทั้งหลายธรรมสามประการนี้อันภิกษุพึงทำให้เจริญเพื่อละธรรมสามประการดังนี้แล นี้ก็เป็นพระสูตรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัส กับพระภิกษุทั้งหลายในเรื่องของอุทธัจจะคือความฟุ้งซ่านนะ แสดงธรรมที่ควรละและควรเจริญ เอาละท่านสาธุชนทั้งหลาย ต่อไปก็จะได้สรุปในเรื่องของอุทธัจจะเจตสิก อุทธัจจะเจตสิกนี้ อยู่ในกลุ่มของอกุศลราศี คือหมวดแห่งอกุศลเจตสิก มี14ดวง เป็นโมจตุกะเจตสิก คือเจตสิกที่ประกอบกับอกุศลจิตได้ทั้ง12ดวง จึงมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าสภากุศลสาธารณเจตสิกแปลว่า เจตสิกที่ประกอบได้ทั่วไปในอกุศลจิตทั้งหมด อุทธัจจะเจตสิกเป็นนิยตโยคีเจตสิก คือเจตสิกที่ประกอบกับจิตได้โดยแน่นอนคือหมายความว่า เมื่อระบุว่าประกอบกับอกุศลจิตได้ทั้ง12ดวง ครั้นเมื่ออกุศลจิตดวงใดดวงหนึ่งเกิดขึ้น ย่อมมีอุทธัจจะเจตสิกประกอบร่วมด้วยเสมอโดยไม่มีกรณียกเว้น อุทธัจจะเจตสิกย่อมเกิดร่วมกับเจตสิกได้26ดวงเว้นอุทธัจจะคือเว้นตัวเอง คือเมื่อประกอบกับโลภะมูลจิต8ย่อมเกิดพร้อมกับอัญญสมนาเจตสิก13โมหะอหิริกะอโนตตปะโลติกะเจตสิก3ทีทุกะเจตสิก2เมื่อประกอบกับโทสะมูลจิต2ย่อมเกิดพร้อมกับอัญญสมนาเจตสิก11เว้นปีติและฉันทะ โมหะอหิริกะอโนตตปะและวิจิกิจฉา เพราะในโมหะมูลจิตดวงที่1เท่านั้นที่เกิดพร้อมกับวิจิกิจฉาเจตสิก อุทธัจจะเจตสิกย่อมละได้โดยเด็ดขาด ด้วยอำนาจแห่งอรหัตมรรคญาณ ส่วนมรรคญาณอื่นย่อมละได้เป็นบางส่วนคือ โสดาปัตติมรรคญาณย่อมละอุทธัจจะเจตสิกที่ประกอบกับทิฏฐิคตะสัมปยุตตจิตหนึ่งวิจิกิจฉาสัมปยุตตจิตหนึ่งได้โดยเด็ดขาดเรียกว่าสมุเฉทปหาน สกทาคามิมัคคญาณย่อมละอุทธัจจะเจตสิกที่ประกอบกับทิฏฐิคตะวิปยุตตจิตสี่ โทสะมูลจิตสองอุทธัจจะสัมปยุตตจิตหนึ่งโดยการทำให้เบาบางเรียกว่าตนุกระปหาน อนาคามิมัคคญาณย่อมละอุทธัจจะเจตสิกที่ประกอบกับทิฏฐิคตะวิปยุตตจิตสี่ โดยทำให้เบาบางเรียกว่าตนุกรปหานและย่อมละอุทธัจจะเจตสิกที่ประกอบโทสะมูลจิตสองโดยเด็ดขาดเรียกว่าสมุเฉทปหาน อรหัตมัคคญาณย่อมละอุทธัจจะเจตสิกที่ประกอบกับทิฏฐิคตะวิปยุตตจิตสี่ อุทธัจจะสัมปยุตตจิตหนึ่งโดยเด็ดขาดเรียกว่าสมุเฉทปหาน เพราะฉะนั้นพระอรหันต์เท่านั้นที่จะ สามารถชำระล้างอุทธัจจะเจตสิกให้หมดสิ้น ไปจากขันธสันดานได้ สรุปในเรื่องของโมจตุกะเจตสิก อกุศลเจตสิกที่กล่าวแล้วสี่ดวงคือโมหะ ความไม่รู้ความหลงงมงายอหิริกะ ความไม่ละอายต่อบาปทุจริตอโนตตัปปะความไม่สะดุ้งกลัวต่อบาปทุจริต และอุทธัจจะความฟุ้งซ่านไปในอารมณ์ต่างๆนี้ชื่อว่าโมจตุกะเจตสิก ยกเอาโมหะเจตสิกเป็นประธาน และเมื่อโมจตุกะเจตสิกนี้เป็นอกุศลสาธารณเจตสิก ย่อมประกอบในอกุศลจิตได้ทั้ง12ดวง คือโลภะมูลจิต8โทสะมูลจิต2และโมหะมูลจิต2เป็นที่น่าสังเกตว่า เอกคตาเจตสิก ซึ่งเป็นเจตสิกทำให้จิตมั่นตั้งมั่นอยู่ในอารมณ์เดียว และสัพพจิตตสาธารณเจตสิก ย่อมประกอบในอกุศลจิตทั้งหมดเพราะฉะนั้นเมื่ออกุศลจิตเกิดขึ้นสภาพของเจตสิกทั้งสองดวงคือเอกัคคตา กับอุทธัจจะเจตสิกนี้ ย่อมต้องประกอบกับอกุศลจิตพร้อมกันแต่เจตสิกทั้งสองดวงนี้มีสภาวะลักษณะที่ตรงกันข้าม ไม่น่าที่จะประกอบในจิตดวงเดียวกันได้ ในกรณีนี้ก็มีอธิบายว่า สภาพของจิตนั้นมีการเกิดดับรวดเร็วมาก จิตเกิดขึ้นดวงหนึ่งย่อมรับอารมณ์ได้อย่างเดียวเท่านั้น เอกคตาเจตสิกทำหน้าที่ปรุงแต่งจิตให้รับอารมณ์เดียวนั้นอยู่ได้นานเท่าที่กำลังความสามารถของเอกัคตาเจตสิกจะทำได้ในแต่ละขณะจิต ส่วนอุทธัจจเจตสิกนั้นเป็นสภาพที่ปรุงแต่งจิตให้ฟุ้งซ่านรับอารมณ์ไม่มั่นคง เมื่อจิตดวงหนึ่งดับไปแล้วจิตดวงหลังย่อมเกิดขึ้น อุทธัจจะย่อมปรุงแต่งจิตนั้นให้รับอารมณ์อื่นต่อไป ด้วยเหตุนี้อกุศลจิตที่เกิดขึ้นทุกดวง จึงมีเจตสิกสองดวง ประกอบพร้อมกันได้ ในลักษณะดังกล่าวนี้ อารมณ์ของอกุศลจิตแต่ละดวงจะตั้งมั่นหรือฟุ้งซ่านนั้นขึ้นอยู่กับกำลังของเจตสิกทั้งสองดวงว่าฝ่ายใดจะมีกำลังยิ่งหย่อนกว่ากันตามธรรมดาแล้ว กำลังของเอกัคคตาเจตสิก ในอกุศลจิตย่อมมีกำลังอ่อนกว่าอุทธัจจเจตสิก เอกัคคตาเจตสิกจะมีกำลังมาก ต่อเมื่อประกอบกับกุศลจิตโดยเฉพาะกุศลจิตที่ขึ้นสู่อัปปนาชวนะด้วยแล้ว เอกคตาเจตสิกนี้ย่อมทำให้จิตรับอารมณ์เดียวได้มั่นคงยิ่งขึ้น จึงสรุปได้ว่า เอกคตาเจตสิกย่อมทำให้สัมปยุตตธรรม คือจิตและเจตสิกที่เกิดพร้อมกันกับตนในอกุศลจิตนั้นให้สงบตั้งมั่นไปตามกำลังของอุทธัจจเจตสิก กล่าวคือ ถ้าเอกคตาเจตสิกมีกำลังน้อย เอกคตาเจตสิกย่อมสงบอยู่ได้มาก ถ้าอุทธัจจเจตสิกมีกำลังมากเอกคตาเจตสิกย่อมสงบตั้งมั่นได้น้อยตามไปด้วย อันหนึ่งเพราะอุทธัจจเจตสิก มีความฟุ้งซ่านไปในอารมณ์อื่น หรือปรุงแต่งจิตให้เปลี่ยนไปรับอารมณ์อื่นอยู่เสมอเช่นนี้ กำลังของอุทธัจจเจตสิกจึงขนขวายประมวลกรรม ไว้ได้อ่อนลงเพราะฉะนั้นในอุทธัจจสัมปยุตตจิต ซึ่งเป็นโมหะมูลจิตดวงที่สอง จึงมีกำลังน้อยมากไม่สามารถนำปฏิสนธิในอบายภูมิได้ ย่อมให้ผลได้เฉพาะในประวัติการเท่านั้นส่วนอกุศลจิตอีก11ดวงนอกจากนี้ย่อมสามารถ ให้ผลได้ทั้งในปฏิสนธิการ คือในเวลาเกิดขึ้นในภพใหม่ และในประวัติการคือในขณะที่มีชีวิตอยู่ในภพภูมิที่เกิดอยู่นั้น และท่านสาธุชนทั้งหลายก็เป็นอันว่า จบในเรื่องของ อกุศลเจตสิกในกลุ่มของโมจตุกะเจตสิก4ดวง นะ ก็คือโมหะอหิริกะอโนตปะและอุทธัจจะเจตสิกซึ่งเป็นดวงสุดท้ายนะ ก็เป็นนั้นว่าจบโดยย่อพอสังเขปแต่เพียงเท่านี้นะวันนี้ก็คงจะพอสมควรแก่เวลา นะอาตมาก็ขอยุตินะการแสดงธรรมเอาไว้แต่เพียงเท่านี้ ท้ายในที่สุดนี้ ก็ขอให้ญาติโยมสาธุชนคนดีทุกคนทุกท่านจงเป็นผู้มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ภายใต้ร่มเงาของพระพุทธศาสนา มีแต่ความสุขความเจริญอยู่ในการดำเนินชีวิตจนกว่าจะเข้าถึงซึ่งความพ้นทุกข์กล่าวคือมรรคผลนิพพาน ในอนาคตการอันใกล้นี้ด้วยกันทุกคนทุกท่านเทอญขอเจริญพร